พี่น้องกับข้าวนะคะ ข้าวเที่ยงวันนี้นะ เรามีปลาเผาส้มตำนะคะ ต้มนะคะ แล้วก็อะไรอีก ตำเห็ด มาค่ะ มา มาคุณตีมาค่ะ ไปหิวข้าวไปเอิ้นสามเทื่อบ่มาพี่น้องเอ้ย แม่จะวางอยู่
นอนได้ยังครับ
ถ้าเรากินไปเลย
กินข้าวน้ำเลี้ยงอยู่แต่กิน ทำไมรู้เนี่ย ข้าว
มาค่ะพี่นุ้ย หลายอย่างค่ะ คุณอรดา
ตรงหลังที่เลยยกอย่างนี้ มันโควิดนะเขายกขึ้นตู้ๆไปแล้ว ดีเข้าไปหลาย นะ นะก็ตายทุกมันมันมี ฮะ เราเพิ่ม
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ตู้เย็นก็ไม่ได้
เดี๋ยวพากันแล้ว มาเลย
เจ๊ซอมาแม่
ซื้อ50,000ซื้อผ้า ซื้อผ้าซื้อ50,000
อ๋อ บอก
นี่
ปลานี่เรื่องอะไรเนี่ย แต่ปลาก็ปลา
วันนี้กินปลา วันนี้กินปลาเผา
ปลาเผา แต่ติ๊บข้าวนี่ก็ไม่เสิร์ฟนี่ ข้าวเต็มไปหมดมื้อนี้ก็ละ นี่หมด อันนี้นะมื้อแรกเลย อันนี้เราไม่อยู่ สามมื้อ แล้วมันจะแจ๊ะมันมี ก้อนเป็นโหนด
คุยกันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดตะไคร้ ใบมะกรูด
ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เพราะอ้วนแล้ว
คุณเหมือนว่าพวกเพชรอยู่
ไม่เหรอ วะ
ตัวพี่เพชร
คุณ
ที่นี่ตัวมาปิด
เอาไม่บอดพริกปลาเรามาเฮ้ยอะไรแย่ๆน่ะ เอามาตุ้ยตุ้ยย่างเราไม่
มันมีกับ
อันไม่ได้นะแม่จะไม่ได้มาบอก
ตอนแรก
เอาแล้ว
มารับจ้าง
ไปแห้งก่อน
ไม่ล้างแล้ว ไม่ล้างแล้ว
จางมาเกงกินนี่นะ
ซับแบบ
หาเพื่อว่า
มันหัวเป็นเพิ่มมันนะ ซับเลยซับหมดสวนเลย มือมันนำคนนึง
มาแก่งก็หาได้ไก่หาไก่บ้านคืออะไร
เห็นพอปล่อยมันเหงามันมีแต่หน่อ
มันยาวเป็นเพื่อน
มันเป็นเกิดเป็นมากไปเลย
แต่โยนเราตัดหญ้าลงคิวตัดคิวให้ดู
โอ้ย ยาหัวโฮมหัวแล้วเมื่อคืนแล้วมนลงไปปั๊บจานนะพี่
คิว500วันคิว
เป็นเจ้าของดาวเทพกัน เบิ่งไม่ได้บอก
แล้วยามันหึมจาน
อ๋อ ไม่ที่ว่าจะตะพีหลาย
ยามันหึมจานเลย
เอาไปมาแล้วงูเขียวแล้วขึ้นราคาแล้วเบิ่ง
มันไปนอนนั่งหุ่น
เออ
รอบนั้นน่ะ
เออ พอนอนน้ำแน่พอว่าจะได้ค่ะ
เป็นงานเซ่เลยคือ
เอาอันน้ำมันก็ใส่อัน ตูนนะตันมีคักนะ
ขนาดนั้นไฟกันยังยานอยู่ในกันดีโอ้มันจะมานะเกินก็มา
มันก็เลยนะ
ตัดแต่หมองถมดินซื้อๆหมองข้างหลังยังบ่ใช่ละมาเลย
เออตันแต่มองมัน
บ่ได้อ้อมเลยผมว่า
อืม โอ้ยมีแต่คน
ป้าไม่หลาย
อันนี้ก็ตัดทางนะ
เพื่อจะตามไปจำงานเก่งนะ
เก่งบ่
แต่โยนสุดต้นน่ะนะ
ก่อน เออ
ก็ผู้เดียวตัดได้น่ะ
ผัดขึ้นไม่จ้างเขา
เขาไม่วาง
ได้หา
จางอยู่
งานเราเป็นโรคปีพุ่น
งานเราจะ คูณ
จะจัดปีนี้ฮะปีหน้าต้องจองไว้ปีนี้
จองปีนี้ได้ปีหน้านะ
ฮะ ถ้าเด็กนักร้องเนาะ
อืม
ปีหน้า
ถ้าเราไม่งานเรียบร้อยเราเรื่องงานตรงนี้
ปีนี้ แล้วเขาทำงานเรียบร้อยแล้วเขาจะได้งานตลอด
เอาหมู่ไปนำก็ยังพาไปคนเดียว
ทำงานเนี่ยเขาตัดแล้วจะว่าบ่ายมันค่อยจะเว้าอยู่มันแบบบ่ายอยู่เขาบอกว่า
อืม
ไปกันนะคนนึกว่าคนละเรื่อง
ป้ายเอา
คอยจะไม่น่าเว้าเลยป้ายป้ายหรอก ภาษาป้ายป้ายคือคนละป้ายได้หมด
อ๋ออะไรป้ายค่อยตัดเอาก็ได้
อย่างเช่นกับพี่ด้วย
มันเพิ่งจะเริ่มไปก็คือแล้ว
ป้ายป้ายทุกคนละป้ายได้หมด
คนไม่เฮ็ดงานดีมันหยุดแล้วงานแต่เฮ็ดแบบนี้มันไม่ได้
อืมเห็นไหมเอ๊ะแบบนี้ทำนี่จะจ้างเขาค่ะ
ช่วงนี้เขาจะได้สิ่งนั้น
ทำมันหลายอันจริงด้วย ตอนบ่ายก็เห็นทีก็ การจริง
ไม่เห็นได้มากครั้งก็ไม่มาก
เออนะ ถึง
เออ
อืมเข้าไว
ไอ้คนงานเจ้านี่เมื่อเม่นจะไม่เกี่ยวกับป้าดัน
ความหัวหน้าค่ะไม่พากิน
เออก็ไม่พากิน
เนาะ
เออมี
ไอ้ตั้มไม่พากินนะแม่ลูกน้องมันก็หิวจนเส้นมาละ
กระด้านลูกน้องก็จะพูดนะกินแต่ข้าว ขายของไม่ได้แล้วกินแต่ข้าว
ประหยัด
แล้วไอ้กินแล้วไอ้กินแล้ว คนเข้ามาน่ะ
เรื่องนี้อย่างครับ
เออโอ้ยทำไมกินบ่อยจัง ก็มันไม่มีงานทำ มันก็เลยหิวไว หิวเบิดมือเลย
ทำงานบ่เศร้ากินแต่ข้าว
ถ้าเด็ก โควิดเนี่ยเราพาได้อ้วนไปแล้วครับ อาหารทำมาไม่กินมันโอ้ย ได้ของมัน
มันก็ออกกำลังกายได้
ไม่ได้ไม่ออกกำลังกาย เต้าทองกินแล้วก็ไม่ออกน้ำใหญ่
เริ่มก็เป็นไปหมดแล้วปวดจูไปแล้วแบบนี้
เออ ถ่ายคลิปตรงนี้ไปถ่ายได้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอ้ยได้น้ำปลาต้นนี้นะนี่
กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ